นานมากแล้วนะครับ
จริงๆเอาเราเคยเราเคยมีความรู้สึกยังไงกับฟุตบอลอ่ะ
คือ คือจริง ๆ แล้วตอนแรกตอนเด็กๆเลยนะครับ คือผมไม่ได้เตะบอลมาก่อน คือผมเล่นกีฬาอย่างอื่น อย่างเช่นแบบเทนนิสอะไรอย่างเงี้ย เล่นมาก่อน แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือ โรงเรียนผมไม่ได้ส่ง ก็เลยต้องหากีฬาเล่น เพราะเราก็อยากลองมีโอกาสไปแข่งกับทีมโรงเรียนอื่นบ้าง
อ่าฮะ
ก็เลยแบบเห็นเพื่อนๆเขาไปลงฟุตบอลกัน
อ่า
แล้วเราก็เลยลองไปคัดดู
อ่าแล้วเป็นไงเป็นไง
แล้วตอนแรกเราไม่ไม่ได้มีพื้นฐานเลยอาศัยลูกขยันลูกวิ่งเฉยๆแล้วแล้วก็เอ้ยผ่านได้ไงวะคัดตัวผ่านได้ไงแต่เขาเห็นเราเต็มที่
อ่า อ่า
แล้วก็ไปซ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็เลยเริ่มเตะฟุตบอลมาตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะเป็นปห้าปหกอะฮะ
อืม
ใช่แล้วก็เลยชอบฟุตบอลมา แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทิ้งกีฬาอื่นเราก็เล่นไปด้วย เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมชอบกีฬานะ การเล่นกีฬาแบบทุกอย่างมันมีกฎกติกาที่มันทำให้เราสนุกอะแล้วเราก็อยากชนะอยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันเล่นเป็นทีมผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันสนุกไปกับเพื่อนด้วย เวลาเรายิงเข้าเราก็ดีใจมีคนดีใจไปด้วย แล้วก็มันเหมือนเป็นชนะก็ชนะเป็นทีมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็เลยเตะบอลกันบ่อยมาก
เอาช่วงนี้คือเล่นบอลกลับมาเล่นบอลอีกครั้งเหรอวะ
โหเตะเตะบ่อยมากเมื่อวานก็ไปแข่งแข่งของทีม
ติดตลอด
อืมเออ
แบบเป็นเป็นลีกที่เขาจัดขึ้นเป็นเป็นแบบแฟนคลับของทีมฟุตบอลต่างๆนะอย่างเงี้ยอาร์เซนอลเชลซี
อ่าฮะ
เออ
อ่าฮะ
แมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ไปแข่ง
เต็มสิบ เต็มสิบให้เท่าไหร่ฝีมือเรา
อืม
เต็มสิบแล้วครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับพี่รีซอร์ผมก็ได้ประมาณสักศูนย์จุดเจ็ด
อ่าเฮ้ย
อย่างเมื่อกี้
นะ
เราเราเล่นตำแหน่งเราเล่นตำแหน่งไหนเล่นฟุตบอล
ผมผมเล่นตัวรุกครับหน้ากับปีก
อ่ากองกลางอ่าฮะ
ใช่ครับ
อย่างเมื่อกี้พี่รีซอร์เขาบอกว่าจะชวนเข้าทีมด้วย Monday Night สนใจไหมคะ
จะพูดเล่นหรือเปล่า แต่ผมคิดจริงแล้วนะเอ
อ่าไปจริงไหม
อไม่ก็ ก็คือถามเขาว่าว่าส่วนใหญ่เขาไปเตะที่ไหน ก็คือแบบว่าเป็นทีม Monday Night ก็น่าจะแบบว่ามีชาวแก๊งของเขา แต่ว่าก็เคยเกือบจะเจอกันในในลีกที่ผมแข่งอยู่ครับ
อืม
ก็
อ่า
ก็ทีมก็เกือบจะได้มาเจอกันแต่ว่าตอนนั้นผมติดงานก็เลยเลิกไม่ทันครับก็เลยไม่ได้ไปเตะด้วย
อืม
เป็นตำแหน่งตำแหน่งกองหน้าพอได้ทำประตูได้ความรู้สึกเราเป็นไง
ก็ดีใจคือคือผมชอบทำประตู
เออ เออ
อยู่แล้วแล้วได้เล่นตำแหน่งนี้ก็ ก็นั่นแหละก็ก็รู้สึกดีใจแล้วก็มันเหมือนพาพาทีมให้เราแบบได้เปรียบด้วยก็เลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออยิงเข้าแล้วก็สนุกดีฮะ
อืม
เรียกว่าถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงในวันนี้ก็อาจจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลไหม
นี่ก็อาจเป็นนักฟุตบอล
อาจจะไม่ได้เป็นด้วยครับ คือคือคือผมรู้สึกว่า เราถ้าเกิด มันมันรักอย่างเดียวมันไม่ได้ คือคืออย่างกีฬาเนี่ย เรารักอย่างเดียวมันไม่พอเราต้องเราต้องยอมฝืนทำในสิ่งที่เราไม่รักด้วย
อ๋อ
ก็อย่างเช่นแบบมันอาจจะมี part การฝึกที่
หนัก
เราไม่ได้ชอบเลย แต่ว่าเราต้องทำเพื่อให้สิ่งที่เรารักมันไปต่อได้อะไรเงี้ยมันมันมันต้องเคี่ยวขนาดนั้นครับ
อืม
อย่างเช่นตอนงานวันนี้ก็ไปคุย ที่รีซอร์ตอนที่เขาไปฝึกอยู่ที่คริสตัลพาเลซอยู่ที่อังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเด็กเขาแบบเคี่ยวกันทุกคนคือ คือเขาต้องยอมอะอย่างเช่นคุณชอบเตะบอลแต่คุณไม่ชอบเข้าฟิตเนสเข้ายิมอะไรเงี้ยมันก็จะขาดทักษะในด้านอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยรักจริงๆก็ต้องยอมทำในสิ่งที่ไม่ชอบด้วยแต่ว่าผมอะชอบแค่เตะบอลก็เลย <laughs> ก็เลยหยุดอยู่แค่นั้น
เออเออ
เอาเป็นออกกำลังกายพอเนาะ
แล้วนี่ ตอนนี้เป็นงานเป็นลักษณะแบบแต่แบบอดิเรกอย่างเงี้ย
ก็ ก็จริงจังอยู่บางส่วนก็คือคือได้แข่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันก็อาจจะจริงจังกว่าคนอื่นตรงที่ไม่ได้
อ่า อ่า
เตะเล่นแล้วก็จบแต่ว่ามันมีผลคะแนนผลอะไรมาด้วย
อืม แต่ part หนึ่งเราเป็นนักแสดงเราต้องระมัดระวังตัวไหมเพราะว่ามากีฬามันอาจมีบาดเจ็บได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้เป็นเรื่องของดวงแล้วกัน
เคยเคยเจ็บหนักไหมพอ
อ๋อ เออ
<laughs> เคยเคยแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนักแสดงก็คือเตะแล้ว
อืม
ขาแบบพลิกเดินไม่ได้เลย
ส่วนใหญ่เขาจะเกี่ยวกับเอ็นเกี่ยวกับเข่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แปลว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังมากกว่าเมื่อก่อน
ก็ไม่ได้ระวังก็คือ
อ่ะ
ฮะ
ก็คือ
แค่โชคดีเฉย
เออใช่แค่โชคดีที่เรา
เออ
คือใครมาเตะเราเราเราล้มไว้ก่อนเลยนะเพราะว่ามันเป็นการ
อ๋อ
save ที่สุด
ถ้าสมมติว่าใครมาเตะเราเราเตะกลับ
ใช่คือคือเราล้ม
ลงไปก่อน
เราไปก่อนเออ
ไว้ก่อนเลยครับได้ฟาวล์แล้วก็ถ้าเกิดเราไปฝืนต่อมันอาจจะเจ็บได้ครับ
อืมอัน
ก็เรื่อย
เหมือนเราเหมือนเราอยากทำงานคราฟต์เลยเนอะ
นี้มี
ใช่ใช่ครับผมชอบ
อันนี้มีเตาเผาที่บ้านเรียบร้อย
มีครับมีมี
เออ
มีเรียบร้อยแล้ว
ก็คือครบวงจรแล้ว
โอ้โห
ใช่ครับ
เออ
เหลือ
แล้วอย่างดงดินอะไรเงี้ยไปเลือกเอาที่ไหนมาอะไรเงี้ย
ก็มีจาก พี่ๆส่งมาให้ด้วยครับใช่ส่งส่งมาให้
จริงเหรอเออ
ตอนแรกก็จะเป็น ของเสื้อผ้าเครื่องใช้เดี๋ยวนี้เขาส่งดินมาให้แล้ว
ส่งดี
เรารู้ไหมว่าดินจังหวัดไหนมันโอ
ส่งดินมาให้ทดลอง
เออดินจังหวัดไหนจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย
เคกว่า เพราะมันเป็นสีอ่อนๆมันสีแบบว่า
ใช่ดินก็จะมีสูตรเฉพาะของเขาอีก
มันต้องมาผสมอีกเหรอ
คือ เราอะเริ่มผสมดินเองแล้ว
อ่า
ตรงแบบว่าเอาลักษณะของดินตัวนี้มันมีความนุ่มละเอียดแต่ว่าโครงสร้างมันอาจจะขึ้นได้ไม่แข็งแรงเราก็ต้องเอามาผสมกับดินที่มันหยาบอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้โครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็มาเลือกสีทดลองใหม่ๆคือคือมันไม่รู้
อ่า
ที่ว่าเราไปเจอพี่มะเดี่ยวเลยอยากให้พูดถึงพี่มะเดี่ยวเนี่ยที่พี่ออกรายการ
ข้ามกำแพง
อ่า
เออเราเข้ากำแพงวันเราเจอกันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนยังชื่นชมว่าเอ้ยเป็นพี่น้องที่ดูแบบน่ารักกันดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือจริงๆก่อนก่อนไปอ่ะคือผมตั้งเป้าไว้ว่าผมต้องตอบให้ถูก
อ่า
ไล่ list หาว่าผมเคยทำงานกับใครเคยเจอกัน
เออ
ไหมเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการอาจจะเป็นพ่อแม่ผมหรือเป็นใครก็ได้
เออ ขนาดนั้นเลยเหรอไปไกลไปไกลมากเลยนะ
เออคิดไว้ไกลมาก
ใช่ก็สืบสืบเลยว่าเฮ้ยวันนี้แม่อยู่บ้านไหมอยู่แสดงว่าไม่ใช่แม่
แม่แม่จะมาเลยเหรอ
อ่า ถ้าแม่โกหกอะทำไงอ่ะเออ
แม่จะมาเลยเหรอ
ผมก็จะเดาได้ไงถ้าแม่แบบว่าเออ
อ่า
ไม่มีพี่มะเดี่ยวในหัวเลย
เออ
เออ
ไม่มีเลยครับก็ ก็ทำกันแรงเกินก็
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไหมตอนตอนนั้นจริง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆครับก็คือเซอร์ไพรส์มากๆแต่ว่าเห็นก็ก็ดีใจเพราะว่าเราก็พอเสร็จงานแล้วเขาก็ น่าจะไปไปมามาเชียงใหม่กรุงเทพก็อยู่กับการตัดต่อแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเขาก็ก็ยังรอนัดเลี้ยงปิดกองกันอยู่
เออเขาบอกว่าความความรู้สึกของเรากับพี่มะเดี่ยวเนี่ยคือมันเป็นการที่แบบ
ให้
ในอดีตอะก็คือเหมือนแบบเป็นคนนำพาที่จะพาเราไปอยู่ตรงนี้ทุกวันนี้เป็นแบบ
ผมรู้สึกว่า
เรารู้สึกยังไงล่ะ
ใช่เพราะว่าช่วงแรกๆก็คือพี่มะเดี่ยวนี่แหละที่ที่ให้โอกาสตอนเราไป แสดงมนต์รักทรานซิสเตอร์ใช่ใช่ก็ก็รู้สึกว่าเออเขา พอไปกองนั้นอ่ะคือเราได้ความรู้อะไรหลายอย่างเลยได้มุมมองได้ทัศนคติหลายอย่างก็ขอบคุณที่แบบให้โอกาสในครั้งนั้นแล้วก็ อาจจะมาหล่อหลอมเป็นเราในวันนี้ด้วยเพราะว่าผมว่าส่วนนั้นเป็นหลักๆเลยก็ขอบขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสวันนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมาก
จนมีวอวันนี้เนาะ
ในการออกกองในการอะไรคือมันมันผมเริ่มตอนนั้นผมใหม่มากๆเลย
สนิทกันขนาดไหนวะ
ใหม่มาก สนิทกันขนาดไหน ก็ทำงานก็ก็คุยกันเล่นสนิททั่วไปแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าใน part ของการทำงานเขาจะจริงจังมากๆแล้วแล้วแล้วเรารู้สึกว่า เออเราเราต้องเต็มที่กับมันอ่ะคือ คือมันมันต้องเต็มที่จริงๆเพราะว่า เขาดุมากนะ
อ่ะ
เวลา part ในการทำงานอ่ะ
เออเออใช่ใช่เพราะหลายคนบอกว่าพี่มะเดี่ยวเวลาทำงาน คือจะอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง
ใช่จริงจริงจริงจังแล้วแล้วเราก็พาให้ทีมงานพา
เหลือยี่สิบนาทีแล้วเหลือยี่สิบนาทีแล้ว
ให้นักแสดงอ่ะเต็มที่ไปด้วยแล้วรู้สึกว่ามันออกมาดีมากๆฮะ
อืม
แล้วผมผมชอบผมชอบ
ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ร่วมงานกันอีก
ใน part นี้มาก ได้ได้เลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้กำกับที่ ที่มีพล็อตที่แปลกใหม่มากๆเป็นเป็นการเป็นคนที่ทำการบ้านในพล็อตเรื่องอ่ะดีมากๆแล้วก็ เรื่องรายละเอียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดีดีแล้วก็เป็นเป็นแต่ละพล็อตที่เขามาเสนอมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ
ดีนะ
สุดท้ายมีผลงานอะไรฝากเต็มที่เลยบอกตอนนี้
เอออัปเดตหน่อยสำหรับปีนี้เนาะ
ก็ฝากหนังเลยครับตาคีเจเนซิสนะครับก็ในโรงน่าจะกำหนดฉายมาแล้วช่วงเดือนกันยาครับ
กันยาปี
ใช่เดือนเดือนกันยาปีนี้ครับใช่ครับก็สามารถดูได้ที่โรงภาพยนตร์ครับแล้วก็
ปลายปี
แล้วก็ นาคาเดอะซาลอนนะครับซีรีส์ที่จะ on น่าจะช่วงเมษายนนี้มั้งแล้วก็กำลังจะถ่ายทำในอนาคตครับ Jack and Joker นะครับก็ก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ ทางพี่ๆ ทีมงานน้องๆก็ตั้งใจทำ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการเวิร์กช็อปนะครับก็ รอติดตามได้
โอเคค่ะขอบคุณครับ
จ้า อ่ะโอเคเดี๋ยวเขา